มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขอ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณร วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บรรยากาศภายในอาสมฤๅษีเณรธาตุพุทธคุณ ซึ่งใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไทร หมู่ที่ สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เริ่มกลับมาคึกคัก เมื่อได้มีนักหาเลขทั่วสารทิศเดินทางเข้ากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเลขเด็ดแล้วก็แก้บนไปด้วยค่ะ เช่นองค์พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะคะ ซึ่งสูง สามสิบสี่ เมตร องค์ใหญ่ที่สุดในโลก องค์กุมารเจ้าสัวเหง องค์เจ้าเงาะป่าเจ้า องค์แม่กระซิบ ส่วนใหญ่ได้นำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเล่นเด็กดอกไม้ธูปเทียนมาทำการแก้บนค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ มีคนได้โชคมาแล้ว สี่ งวดติด โดยบอกว่างวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ ที่ผ่านมา ตนเองแล้วก็ลูกสาวได้ถูกเลขท้าย สอง ตัว สองเก้า รับเงินไป สามหมื่นหกพัน บาท พร้อมช่วยให้การทำงานของลูกสาวได้กำไรหลายแสนบาท วันนี้จึงนำประทัด หนึ่งหมื่น นัด แล้วก็น้ำแดง เก้า แพ็ค ฟักทอง เก้า ลูก นำมาแก้บนในวันนี้ค่ะ ซึ่งตนเองบอกว่าได้รับโชคมา สี่ งวดติดแล้ว และเชื่อว่าเป็นเพราะว่าการเช่าเหรียญพิธีไหว้ครู โสรสมงคล หกสี่ เนื้อทองแดง ของอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณไปก่อนหน้านี้เพื่อนำไปบูชา จึงทำให้โชคดีนะคะ ส่วนเลขจากปลายประทัดที่จุดเสร็จเรียบร้อยก็คือ ศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็เลขจากก้านธูปมงคลที่จุดเสร็จแล้วนะคะ ได้เลข สามศูนย์สาม เชื่อว่าเลขดังกล่าวจะให้โชคตนแล้วก็ลูกสาวอีกครั้ง ส่วนศาลาบุญช่วยนะคะ มีเลขในอ่างน้ำมนต์ที่ปรากฏขึ้น หลังจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ ได้ทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสรสรตะค่ะ เห็นเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด เลขเก้าค่ะ ทางนี้นะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ